สวัสดีครับ ไอตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนในเรื่องของการดูงบทดลองแล้วก็สมุดรายวันแยกประเภทนะครับที่เมื่อวานที่ผมอบรมไปนะครับแล้วก็ ทีนี้ก็จะมายกตัวอย่างนะครับวิธีการดูแล้วก็ตัวอย่างงบทดลองสมุดรายวันแยกประเภทนะครับ อันนี้จะเป็นตัวงบทดลองนะครับที่เรียกออกจากโปรแกรมบัญชีนะครับโดยทั่วไปแล้วสำนักงานบัญชีครับร้อยละ 90% ของประเทศนะครับจะใช้โปรแกรมบัญชีที่ชื่อว่า Express นะครับซึ่ง โดยทั่วไปแล้วครับตัวรายงานงบทดลองเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดเลยทุกบริษัทนะครับรวมถึง รายงานสมุดรายวันแยกประเภททั่วไปนะครับ โดยทั่วไปแล้วในการตรวจสอบว่าสำนักงานบัญชีบันทึกบัญชีถูกต้องหรือเปล่านะครับหรือบันทึกบัญชีแล้ว มีกำไรขาดทุนยังไงครับให้ดูที่งบทดลองเป็นหลักเลยนะครับงบทดลองเนี่ยเวลาเรียกมานะครับเขาจะเรียกมาว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะครับอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับจะเป็นงบทดลองนะครับเรียกเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1มกราคม62ถึง30กันยา62นะครับอันนี้เราก็จะรู้ผลการดำเนินงานแล้วก็ฐานะการเงินตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึง สิ้นเดือน9นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบัญชีมันจะเป็นการบันทึกบัญชีสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้งบทดลองเนี่ยสังเกตไหมครับมันจะมีเลขที่บัญชีนะครับ เลขที่บัญชีเยอะๆนะครับบัญชีเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเราจะแบ่งบัญชีออกเป็นทั้งหมด5หมวดนะครับ หมวดแรกนะครับจะขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับก็คือจะเป็นหมวดของสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์เนี่ยก็คือเป็นตัว สินทรัพย์ก็คือมันจะสามารถอะไรอะ เพิ่มมูลค่าหรือสร้างประโยชน์เชิงเศรษฐกิจได้ในอนาคตให้แก่กิจการนะครับ แล้วก็หมวดที่2นะครับที่เลขที่บัญชีขึ้นต้นด้วยเลข2เนี่ยจะเป็นหนี้สินก็คือเหมือนเราติดหนี้ใครอยู่บ้างนะครับเราจะต้องจ่ายเงินให้กับเขาในอนาคตนะครับ หมวดที่3ก็คือทุนนะครับ ทุนก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยแหละแบ่งออกเป็นทุนกับกำไรสะสมนะครับกำไรสะสมก็คือผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็ หมวดที่4ก็จะเป็นรายได้นะครับและก็5เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ หลักๆในการ วางแผนภาษีนะครับเราก็จะดูแค่2หมวดก็คือหมวด4กับหมวด5นะครับ หมวด4จะเป็นในเรื่องของรายได้นะครับรายได้ เวลาเราดูเนี่ยเราจะสังเกตนะครับว่ามันมีช่องทั้งหมด6คอลัมน์นะครับ6คอลัมน์เนี่ย ในส่วนของ2คอลัมน์แรกเนี่ยเป็นยอดยกมานะครับ อันนี้คือรายงานเคลื่อนไหวระหว่างปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นยอดคงเหลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยให้เราดูแค่2คอลัมน์สุดท้ายก็พอนะครับก็คือ ต้นงวดบวก สะสมระหว่างปีนะครับแล้วก็ออกมาเป็นสิ้นงวดนะครับสิ้นงวดก็คือยอดสะสมณวันที่30กันยายน62นะครับ สมมติ ผมจะวางแผนภาษีธุรกิจนี้นะครับผมก็มาดูว่าปัจจุบัน9เดือนแรกเนี่ยรายได้มันไป2ล้านแล้วนะครับค่าใช้จ่ายนะครับผมก็ อันเนี้ยสังเกตไหมมันจะมีเดบิตกับเครดิตนะครับจริงๆหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมบางช่องมันอยู่เดบิตบางช่องมันอยู่เครดิตนะครับ ทีนี้ช่างมันไปก่อนนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ขีดมาเฉพาะงบกำไรขาดทุนก่อน รายได้เนี่ย ดุล balance ก็คือยอดเงินอะเวลามันบันทึกเนี่ยมันจะบันทึกอยู่ฝั่งเครดิตนะครับก็คือฝั่งคอลัมน์ทางด้านขวาเนี่ยส่วนค่าใช้จ่ายก็คืออยู่ฝั่งเดบิตนะครับเป็นปกติ เพราะนั้นรายได้เนี่ยประมาณ2ล้านค่าใช้จ่ายประเมินด้วยตาเลยนะครับ1ล้าน อันนี้600,000บวก900,000ในเน็ตก็1ล้านแล้วเบ็ดเสร็จมี ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ1.3 ล้านรายได้อยู่2ล้าน9เดือนแรกกำไรไปแล้ว700,000นะครับ700,000เราก็ forecast ไปว่าเอ้ยถ้าเกิดทั้งปีเนี่ย9เดือนแรก700,000ทั้งปีก็อาจจะอยู่ประมาณล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งถ้าเกิดเสียภาษีเนี่ยเราเสียกี่บาทเรารับได้ไหมนะครับ ทีนี้ พอคำนวณเสียภาษีกี่บาทเสร็จเราก็จะไปดูในบัญชีสินทรัพย์ว่าเอ๊ะมันมีภาษีที่จ่ายล่วงหน้าไปแล้วกี่บาทนี่ภาษีที่จ่ายล่วงหน้า นะครับ ตัวเนี้ยภาษีที่จ่ายล่วงหน้ามันมียกมาของปีที่แล้วนะครับ 64,000 แล้วก็มีระหว่างปี 40,000 ตัวที่เราใช้ได้เอาไปใช้ในกับ หักกับภาษีปีนี้ก็คือแค่ 40,000 นะครับอันนี้เอาไปหักได้เพราะฉะนั้นคำนวณภาษีเสร็จปุ๊บ เสียกี่บาท เอา 40,000 ไปหักนะครับเราก็จะรู้ว่า เราต้องจ่ายเพิ่มกี่บาทนะครับไอ้ตัวเนี้ย ไว้ใช้สำหรับวางแผนภาษีนะครับส่วน สินทรัพย์หนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเอาไว้ดูว่าสำนักงานบัญชีบันทึกถูกหรือผิดนะครับ อันดับแรกเนี่ยดุล balance ของฝั่งสินทรัพย์นะครับฝั่งสินทรัพย์ก็คือหมวด1เนี่ยแหละ หมวด1สินทรัพย์นะครับมันจะอยู่ทางด้านเดบิตนะครับอยู่ทางด้านเดบิตดุล balance อยู่เดบิตนะครับ นี่ สินทรัพย์อยู่ดุล balance อยู่เดบิตนะครับ เปลี่ยนสีไม่ได้อีก ช่างมันนะครับเปลี่ยนสีไม่ได้ สังเกตนะครับเอ๊ะทำไมมีบัญชีหนึ่งอยู่ฝั่งเครดิต แสดงว่ามันบันทึกผิด ต้องบันทึกผิดแน่นอนเพราะสินทรัพย์มันต้อง คงเหลืออยู่เดบิตเท่านั้นเราก็ไปดูเอ๊ะทำไมมันเป็นบัญชีเงินสด บัญชีเงินสดอยู่เครดิต สาเหตุที่มันอยู่เครดิตเนี่ยมันเป็นเพราะว่า บริษัทนี้เวลาส่งเอกสารให้กับสำนักงานบัญชี เขาไม่ยอมบอกว่ารายการไหนจ่ายเงินด้วยวิธีไหนถูกไหมครับแล้วก็ไม่ส่ง bank statement ให้กับสำนักงานบัญชีพอไม่ได้ส่ง bank statement ไม่ได้บอกว่ารายการนี้จ่ายด้วยวิธีไหนนะครับ โดยทั่วไปแล้วสำนักงานบัญชีก็จะบันทึกบัญชีโดยตัดกับ เงินสดไปก่อนนะครับพอจ่ายด้วยเงินสดเงินสดเงินสดเนี่ย จ่ายไปเรื่อยๆนะมันทำให้เงินสดติดลบถูกไหมพอติดลบเสร็จก็อยู่ฝั่งเครดิตนะครับอันนี้เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นสิ้นปีเนี่ยสำนักงานบัญชีก็อาจจะขอ bank statement มาดูพอขอ bank statement มาดูก็จะปรับรายการจากเงินสดไปให้มันไปตัดแบงค์นะครับ อย่างนั้นนะครับ บริษัทนี้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้าง นี่ มีเงิน ลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกับกรรมการ3.2 ล้าน นี่มีเงินให้กู้ยืมกับกรรมการ3.2 ล้าน สาเหตุของเงินให้กู้ยืมกรรมการเนี่ยหลักๆผมบอกเลยมาจาก2ส่วน1คือ ทุนจดทะเบียนกับกำไรสะสมนะครับ ทุนจดทะเบียนไม่มีเงินจริงกำไรสะสมไม่ยอมปันผลพอมาดู2อันเนี้ย รวมกันไม่ได้3.6 ล้าน ถูกไหม มันจะแมทพอดีใกล้ๆเคียงกับ เงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนะครับพอเงินให้กู้ยืมกับกรรมการส่งผลกระทบกับอะไร ดอกเบี้ยค้างรับนะครับดอกเบี้ยค้างรับมันก็จะ บวมไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกปีมันจะถูกคิดดอกเบี้ยนะครับ นี่ ส่วนหนี้สินก็คือพวกค่าใช้จ่ายที่เราค้างจ่ายอยู่นะครับ หลักๆก็จะเป็นค่าสอบบัญชีค้างจ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอันนี้คือภาษีหักในที่จ่ายค้างจ่ายภาษีขายพวกนี้เป็นปกตินะครับ วิธีการดูว่าสมมุติเวลาเราดู ค่าใช้จ่ายเสร็จเนี่ยเราสมมุติผมยกตัวอย่างผมเจอบัญชีอะไรดี ค่าจ้าง เฮ้ยค่าจ้าง 675,000 บาทสมมุติเราต้องการสงสัยว่าแบบไอ้ค่าจ้าง 675,000 บาทเนี่ย มันประกอบด้วยรายการอะไรบ้างนะครับผมก็จะไปอะไรอะ ไปดูว่า ไอ้ค่าจ้างตัวเนี้ย ไปดูเลขที่บัญชีมันนะครับ ค่าจ้าง 0.04 อันนี้คืองบทดลอง พอสมุดรายวันแยกประเภทเนี่ยก็คือรายการบันทึกบัญชีนะครับ ที่สำนักงานบันทึกบัญชีให้เราว่าเงินสดประกอบด้วยเอกสารอะไรบ้างวันที่เท่าไหร่นะครับ จ่ายให้ใครบ้าง สมมุติผมต้องการจะไปดูค่าจ้าง ผมก็กด Ctrl F แล้วก็พิมพ์เลขที่บัญชีไปเลย นี่ค่าจ้างที่ผมดูตอนนี้นะครับ ค่าจ้าง ผม search บัญชีนี้ก่อนเลย ค่าจ้าง 675,000 บาท ค่าจ้าง 675,000 บาท ผมต้องการเจาะตรวจสอบบัญชีนี้นะครับว่า มันประกอบด้วยค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มีอะไรผิดปกติไหม ผมก็จะไปค้นจากเลขที่บัญชีถูกไหมครับ เอาเลขที่บัญชีเนี่ยไปค้นหาในสมุดรายวันแยกประเภท สมุดรายวันแยกประเภทเนี่ย มันจะไล่ตั้งแต่บัญชีหมวด 1 ไปเรื่อยๆ จนถึงหมวด 5 นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช้คำสั่งค้นหากด Ctrl F แล้วก็พิมพ์เลขที่บัญชี มันก็จะต้องไล่ไปเรื่อยๆ แต่พอผมกด Ctrl F เสร็จปุ๊บ ผมพิมพ์เลขที่บัญชี มันก็จะไปเลยนะครับ ค่าจ้างนะครับ นี่ อันนี้คือค่าจ้างทั้งหมดนะครับ บัญชีค่าจ้างทั้งหมด นี่ ประกบด้วย ปุ๊บ นี่คือส่วนของบัญชีค่าจ้างนะครับ สังเกตยอด ยกไปเนี่ยครับ 675,000 ตรงนี้มันจะตรงกับ งบทดลองถูกไหมครับ แล้วมันก็จะประกอบไปด้วย รายการบันทึกบัญชีว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เลขที่เอกสารอะไร เป็นอันนี้ชนิดค่าใช้จ่ายแล้วก็จำนวนเงินนะครับ นี่ สมมุติผมดูไปเรื่อยๆ ผมก็จะเกิดความสงสัย เฮ้ย ไอ้150,000สมมุติผมต้องการจะดูว่า150,000 บาทเนี่ยเราจ่ายให้ใครนะครับ โดยทั่วไปแล้วอะครับ เราก็จะไปเปิดเอกสารบันทึกบัญชี OE 000481 ดูว่า เราจ่ายให้ใครนะครับ ดูเอกสารเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดสำนักงานบัญชีบางสำนักงานเขามีการ บันทึกบัญชีดี เราก็อาจจะไปดูอีกขาหนึ่งก็ได้ว่า ไอตัวค่าใช้จ่าย150,000เนี่ยเราจ่ายด้วยวิธีไหนแล้วก็จ่ายให้ใครนะครับ วิธีการก็คือเราก็ไป Copy เลขที่เอกสารนะครับ อันนี้ผมสุ่มขึ้นมาแล้วก็ไปพิมพ์ ค้นหาเลขที่เอกสารปุ๊บนี่เจอเลยนะครับ วันที่ 15 เดือน 9 เลขที่เอกสารนี้จ่ายเงินให้กับ ชัยวุฒิพัฒน์ ผิวอ่อนนี่ 145,500 มันจะไม่ตรงกับ150,000เพราะว่ามันจะมีหักหน้าที่จ่ายอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้พอบัญชีนี้ที่มันตัดกันอีกคู่หนึ่งมันก็จะตรงกับบัญชีเงินสด เห็นไหม เนื่องจากบริษัทนี้ไม่ให้ statement พนักงานบัญชีก็อาจจะบันทึกทุกอย่างเป็นเงินสดไปก่อนนะครับ เนี่ยเงินสดนะครับ มันก็จะตรงกับเงินสด ส่วนอีกอันหนึ่งที่หายไปไหนอีก 4,500 4,500 บาทก็อาจจะไปตรงกับภาษีหักในที่จ่ายนี่แสดงว่าสำนักงานบัญชีนี้บันทึกจ่ายเงินค่าจ้าง 150,000 บาทนะครับโดยออกเป็นเงินสดนะครับ 145,000 บาทแล้วก็ ไปอีก บัญชีนึงก็คือเป็นภาษีหักในที่จ่ายเพราะเขาได้รับเงินไม่เต็มนะครับอันนี้หักในที่จ่ายไป นะครับก็จะตรงกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการดูงบทดลองแล้วก็สมุดรายวันแยกประเภทนะครับ ว่าเบื้องต้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอจะ ยาวเกินไปนะครับ ลองดูนะครับผมอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนนะครับลองของงบทดลองแล้วก็สมุดรายวันแยกประเภทนะครับ อาจจะขอถึงแค่30กันยาก็ได้เพื่อมาวางแผน ชีวิตของคุณนะครับว่า ปัจจุบันนี้กำไรแล้วกี่บาทนะครับ ขอบคุณครับ